ในเฟยหรานมาจากผม <sighs> น้องชายปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมนี่เอง <laughs> เด็กน้อยมาทำอะไรที่นี่เอ่ยถ้าแพ้ก็อย่าร้องไห้เลย เฮ้ยผมก็ไม่อยากแข่งกับคุณหรอกถึงยังไงชนะคนแก่ไปก็ไม่เท่อยู่แล้วว่าไหมลุงเซิน <laughs> พูดให้มันดีๆ เจ๊ชิง
ฮวาวาสู้สู้ ฮวาวาสู้สู้
ฮวาสู้
สู้สู้
บอสสู้ๆนะคะ สู้
สู้ๆนะจือเฟย สู้สู้ สู้สู้ สู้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 
ทำไมโจจือเฟยเก่งขึ้นเยอะเลยหรือว่าข่าวลือนั่นจะเป็นจริงซือฮวาฮวาเปลี่ยนเขาได้จริงๆ
ประธานโจประธานโจ ประธานโจ
สู้สู้
ประธาน
สู้สู้
ประธานโจ
สู้
ประธานซื่อ
สู้สู้
ประธานโจ
สู้
ประธานโจ
สู้
ประธานโจ
สู้ สู้จะถึงแล้ว สู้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 
ประธานโจ
สู้สู้
รองประธานซื่อ
สู้สู้
ประธานโจ
สู้สู้
จะถึงแล้ว
รองประธานซื่อ
สู้ เร็ว
เนาะ
ประธานโจบอกแล้วว่าคุณทำได้
ทุกคน ผมมีเรื่องสำคัญจะประกาศ ซือฮวาฮวาเป็นแฟนของผมโจจือเฟย โจจือเฟยคนนี้ เป็นแฟนของซือฮวาฮวา
รู้ทั้งบริษัทแล้ว
โอ้ย